มีประกาศใน Facebook ของอุทยานแห่งชาติไทรทองว่าฝนมันตกน้ำท่วม ประกาศปิดแหล่งท่องเที่ยว ทุกอย่างคือร้อนแบบร้อนจะเป็นลมอ่ะ แตกต่างจากภูทับเบิก ข้างบนตอนเช้าอย่างสิ้นเชิงนะ หนาวมากเลยนะตอนเช้าอ่ะ เราไม่สามารถถ่ายทำกันได้นะครับ เนื่องจากว่า พอเราเปิดไฟจะถ่ายปุ๊บเนี่ย แมงเม่า ก็มาแบบทันที
ใส่น้ำมันน้อยจังอะ
เอ้า
เก้าอี้เก้าอี้เก้าอี้ แต่จะครึ่งกระทะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs>
เอ้า
พูดเล่น
ไม่รู้นี่
มันจะใส่จริงๆไหม
ฮัลโหล สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel ไปไหนมาบ้าง คลิปนี้ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้ว ตอนนี้เราอยู่กันที่ลานกางเต็นท์สวนสวรรค์ภูทับเบิก ภารกิจของผมเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมมาเพื่อพิสูจน์ว่าภูทับเบิกมัน หนาวตลอดปีจริงไหม ช่วงหน้าร้อนยังหนาวอยู่หรือเปล่า ก็ได้คำตอบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วในคลิปที่แล้วว่า มันก็ต่ำกว่า 20 องศานะ ตอนช่วง 6 โมงเช้านะครับ วันนี้เราก็เลยจะเดินทางกลับกันแล้ว แต่ขากลับเราก็คิดว่าน่าจะแวะค้างระหว่างทางอีกสักคืนหนึ่ง เพราะค่าน้ำมันมันค่อนข้างแพงอะนะ ออกทริปทีนึงก็เอาให้คุ้มนะฮะ โอเค เรามัดกระเป๋าเหลือง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ด้วยเชือก อันนี้ผมซื้อมาประมาณ 60 บาทได้มั้ง ซึ่งเป็นเชือกที่มันดีมากนะ เพราะว่าเราไม่ต้องเสียเวลาผูกเงื่อนเลย เราแค่แบบ ผมทำให้ดู แค่เอาปลายมัน เนี่ย ก็ ร้อยตามที่อยากได้นะครับ แล้วก็เอาปลายมันสอด เข้าข้างใต้ อย่างนี้ นะครับ แล้วก็บีบตัวนี้ไว้แล้วดึง ให้เต็มที่ นะ ปล่อยมันก็จะล็อกของมันเองอัตโนมัติ เขาบอกว่ามัน รับน้ำหนักได้ 500 กิโลกรัมนะครับ ก็คือครึ่งตัน นะ ไอตัวห่วง ไอตัวหัวเนี่ย ซึ่งมันดีกว่าที่ ขายอยู่ที่ร้าน DIY ทั่วไปอะไรแบบเนี้ย นะ ผมว่ามันเป็นอันที่แบบได้มาตรฐานดีมาก คือเชื่อถือได้แบบ แน่ๆ <laughs> เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ มันก็จะกดแล้วก็ดึงไปได้ทางเดียว ไม่ต้องเสียเวลามาผูกอะไรเลยนะ ยกเว้นแต่เรามัดเสร็จแล้วเราก็เก็บปลายมันนิดนึง มันจะได้ไม่แบบ โดนลมตี มัดง่ายมาก แล้วก็แน่นมากด้วย อันนี้เดี๋ยวพี่ขุนขี่ตามแก้มนะ
ไหนอะ
อะไรจ๊ะ
ไหนที่จะไปเนี่ย
หันอีกด้านหัน
ขึ้นเลย
ลานกางเต็นท์ผาพ่อเมือง แผนเดิมที่เราคุยกันไว้นะครับ วันนี้ผมจะไป ลานกางเต็นท์ผาพ่อเมือง อุทยานแห่งชาติไทรทอง ชื่อนี้หลายคนอาจจะไม่คุ้น แต่ถ้าบอกว่าผาหำหด หลายคนน่าจะอ๋อ คือผาหำหดอยู่ในอุทยานแห่งชาติไทรทองนะครับ แล้วในอุทยานแห่งชาติไทรทองก็มีลานกางเต็นท์ชื่อว่าผาพ่อเมืองอยู่ด้วย แล้วมันเป็นที่ที่เราพอจะแวะได้พอดี ก็เลยคิดว่าจะไปนอนที่นั่นนะ คืนนี้นะครับ แต่สุดท้ายเราก็ต้องเปลี่ยนแผน เพราะว่าผมเปิดเข้าไปเช็คใน Facebook ของอุทยานแห่งชาติไทรทอง ปรากฏว่า ฝนมันตกหนัก แล้วเส้นทางมีปัญหา ทางอุทยานก็เลยประกาศปิด เส้นทางปิดลานกางเต็นท์ผาพ่อเมืองถึงวันที่ 25 พฤษภานะครับ เราก็ไปไม่ได้ ก็เลยต้องเปลี่ยนแผน เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่หลายรอบนะ เพราะว่าหาที่ลงไม่ได้นะครับ สุดท้าย ไปพักที่อุทยานแห่งชาติป่าหินงาม คือไปเพื่อกางเต็นท์นอนเลยนะ ไม่ได้แบบว่าจะไปเดินเที่ยวหรืออะไรแต่อย่างใดนะครับ ก็แค่ไปกางเต็นท์นอนแล้วก็กลับ ในวันรุ่งขึ้นเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเอาตรงๆคือคลิปนี้ผมก็ไม่มีอะไรจะโชว์ <laughs> ไม่ค่อยมีเรื่องราวอะไรตื่นเต้นให้น่าติดตามสักเท่าไหร่นะครับ เอาเป็นว่าเรามาชมวิวระหว่างการเดินทางไปเรื่อยๆ แล้วก็คุยกันไปเรื่อยๆ เริ่มตั้งแต่ขาลงจากลานกางเต็นท์สวนสวรรค์นี่เลยก็แล้วกัน ประเด็นที่อยากจะคุยสืบเนื่องจากคลิปที่แล้วมีคนบอกว่าค่ากางเต็นท์ค่าแคร่ที่นี่ แคร่ละ 500 แพงไปนิดนึงถ้ามาคนเดียวไม่ไหว มีที่ไหนแนะนำอีกไหม ครั้งที่แล้วผมมาลานกางเต็นท์ละอองดาวผาหัวสิงนะครับ แคร่ละ 300 แต่แคร่มันจะเล็กกว่านี้หน่อยนึง แต่ถ้าไม่ขึ้นแคร่กางเต็นท์กระดินเขาคิดหัวละ 100 บาท ผมว่าก็ราคาเป็นมิตรดี เอาล่ะ มาคุยเรื่องการออกทริปหน่อยดีกว่านะฮะ ผมไม่รู้ว่าใครมีเทคนิคอย่างไรถนัดแบบไหน แต่ผมจะแชร์สิ่งที่ผมทำอยู่ให้ฟังก็แล้วกันนะฮะ ใครถูกใจก็นำไปใช้ได้ สมัยที่ผมออกทริปใหม่ๆ เดินทางใหม่ๆเลยนะฮะ ผมจะเป็นคนที่ ตั้งจุดหมายปลายทาง แล้วก็เดินทางไปเที่ยวจุดนั้น แล้วก็กลับบ้าน แต่ช่วงนี้มันเปลี่ยนไปนิดนึง ถ้าเป็นทริปสั้น 2 วันหรือ 3 วัน ผมจะใช้วิธีการ เที่ยวขากลับ คือขาไปวันแรกตื่นแต่เช้าแล้วไปให้ไกลที่สุดก่อนนะครับ ยกตัวอย่างเช่นภูทับเบิกเนี่ย ผมตื่นแต่เช้าขี่มอเตอร์ไซค์ออกมา ค้างภูทับเบิก1คืน วันถัดมาก็เดินทางกลับ แต่แวะเที่ยวแวะค้างระหว่างทางด้วย ครั้งที่แล้วกลับจากภูทับเบิก ไปค้างเขาพระยาเดินธงที่ลพบุรี ระยะทางกลับบ้านมันจะได้สั้นลง วันสุดท้ายก็จะได้ไม่ต้องขี่มอเตอร์ไซค์ยาวๆไกลๆนานๆ ก็แบ่งระยะเดินทางนะครับ วันละนิดวันละหน่อย เดี๋ยวก็ถึงบ้าน ส่วนทริปนี้ เอาตรงๆนะ ผมมองว่ากลับจากภูทับเบิกเนี่ย เหมาะที่สุดคือแวะ ลพบุรี เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ จุดกางเต็นท์แถวนั้นมันสวยมาก มันมีเขาพระยาเดินธง มีวังก้านเหลือง มีจุดกางเต็นท์บ้านท่าริดนะ ไปเล่นกับแพะในเขื่อนป่าสัก แต่คือผมไปหมดแล้วไงตรงนั้นน่ะ <laughs> อันนี้ก็เลยควานหาที่อื่นนะครับ ทริปนี้ก็เลยได้อุทยานแห่งชาติป่าหินงามไป <laughs> จริงๆจะไปอุทยานแห่งชาติไทรทองนั่นแหละ แต่เขาปิด พอดีตอนแรกว่าจะไปอุทยานแห่งชาติไทรทองนะครับ จะไป ลานกางเต็นท์ ผาพ่อเมือง แต่ว่าดูแล้วเนี่ย มีประกาศใน Facebook ของอุทยานแห่งชาติไทรทองว่ามัน ฝนมันตกน้ำท่วม นะ น้ำท่วมทางแล้วเขาก็เลยประกาศปิดแหล่งท่องเที่ยวนะครับ ประมาณ 10:40 นะครับ เราก็ลงมาถึงข้างล่าง ตีนภูทับเบิกเรียบร้อย เราก็แวะกินข้าว ก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไรนะ แต่บังเอิญถ่ายติดในเรื่องของกระบอกน้ำกระบอกเก็บเย็น มีประเด็นนิดนึง เลยเอามาให้ดูกัน ใครที่เพิ่งซื้อแก้วเก็บความเย็นแบบนี้ไปก็ระวังเกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็แล้วกันนะฮะ เวลาเราเอาแก้วเก็บความเย็นไปใส่น้ำอัดลม จังหวะที่เราจะเปิดหลอดขึ้นมา ต้องเปิดช้าๆนะครับ ไม่งั้น แรงดันมันจะดันน้ำที่ค้างอยู่ในหลอดพุ่งออกมาแบบนี้นะ
เมมเต็มเฉยเลย อะไร
<laughs> ลืมไปว่าไอ้กระติกเนี้ย คือถ้าใส่น้ำอัดลมอ่ะ เวลาเปิดหลอดอ่ะต้องค่อยๆเปิดช้าๆ เพื่อให้แบบ มัน ความดันมันออกไปก่อน
เออ
แล้วถึงจะยกหลอดสุดได้ไม่งั้นเนี่ย มันจะพุ่ง
ทำไมมันเป็นอย่างนั้นเลย
เพราะว่ามันน้ำอัดลมมันเขย่ามันก็ แล้วมันมีน้ำค้างอยู่ในหลอด จริงๆจะเรียกว่ากรรมตามสนองก็ได้นะกระติกอันนี้ผมยึดน้องพัดมานะครับอ่ะก็ไม่มีอะไรก็เอามาให้ดูให้ระวังกันไว้ ก็กินข้าวครับ กินเสร็จแล้วก็เดินทางต่อ 11:35 ออกเดินทางจากร้านข้าวบริเวณแยกทับเบิกนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปเข้าถนนหมายเลข 21 สระบุรีหล่มสัก แล้วก็มุ่งหน้าไปทิศใต้ลงใต้ไปเรื่อยๆ เล่าประสบการณ์การขับขี่ดีกว่าว่าช่วงเนี่ยพฤษภา 17 พฤษภาอย่างร้อน <laughs> เป็นยังไงบ้างไหวไหม เอาตรงๆผมก็ลืมดูอุณหภูมิที่หน้าปัดเรือนไมล์มอเตอร์ไซค์นะครับว่ามันกี่องศา แต่เท่าที่จำได้คือมันร้อนร้อนจนแสบหน้าขาแล้วอ่ะร้อนทะลุกางเกงยีนแล้วนะฮะ มันทำให้เราเพลียครับ แล้วก็ง่วงเวลาขับขี่นานๆเนี่ยง่วงมากโดยเฉพาะทางตรง เราก็เลยต้องแวะพักกันบ่อยหน่อยนะ แวะปั๊มน้ำมันแวะร้านกาแฟอะไรแบบเนี้ยครับแวะปั๊มหน่อยง่วง
เหมือนกันเลย
<laughs>
เริ่มช้าลงแล้วเห็นไหม
มันเพลียแดดอ่ะ
เออ
แดดมันร้อนแล้วมันเพลีย
หรือปั๊มหน้าแวะเลยดี
ปั๊มหน้าก็ได้ปะ ทุกอย่างคือร้อนแบบร้อนจะเป็นลมอ่ะ แตกต่างจากภูทับเบิก ข้างบนตอนเช้าอย่างสิ้นเชิงนะ หนาวมากเลยนะตอนเช้าอ่ะ พวกเราก็คุยกันว่าอากาศร้อนขนาดนี้ขี่ยาวๆไม่ไหวนะ จริงๆตอนแรกไม่ได้จะไปอุทยานแห่งชาติป่าหินงามนะครับ พอเห็นว่าอุทยานแห่งชาติไทรทองปิด กะจะไปนี่เลยลานกางเต็นท์ลำตะคองอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ขี่ลงไปอีกไกลอะแต่พอเจอแดดแล้วโอ้โห เปลี่ยนใจไม่ไหวครับ ขอหยุดที่อุทยานแห่งชาติป่าหินงามดีกว่า ใกล้กว่ากันเยอะเลย และสิ่งที่ทำให้รู้สึกดีเข้าไปอีกก็คือเส้นทางอย่างสวย ประทับใจตื่นตาตื่นใจมาก ทางดีขี่ง่าย วิวแปลกตา แต่ว่าเป็นทางภูเขาหน่อยๆนะ ต้องทำใจนิดนึงนะฮะ แต่คงไม่หนักหนาไปกว่า อะไรนะภูทับเบิก เราเพิ่งมาจากภูทับเบิก ไม่มีอะไรยากแล้วแหละ อ่ะบางช่วงบางตอนของเส้นทางนะครับ ตอนนี้เราอยู่บนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 225 มุ่งหน้าสู่อุทยานแห่งชาติป่าหินงาม จังหวัดชัยภูมิ ก็ขี่ออกมาจากเส้นหมายเลข 21 ประมาณ 110 กิโล เส้น 225 นี่จัดเป็นทางหลวงแผ่นดินเลข 3 ตัวที่ใหญ่โตพอสมควรนะ เป็นถนน 4 เลนนะครับ จะหดเหลือ 2 เลนตอนขึ้นเขา ก็เหลือแค่ 2 เลนสวนกันแบบนี้ ดูอันตรายแต่สวยนะ วิวสวยมากนะครับ ผมชอบมากเลย ต้นไม้ก็เขียว แถมขี่ขึ้นเขาก็ให้ความรู้สึกท้าทายหน่อยๆ ไม่เหมือนทางตรงที่มันชวนง่วง <laughs> แบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ จะได้ไม่หลับ แต่ปัญหามันจะเกิดตอนเวลามีรถคันข้างหน้า รถบรรทุกใหญ่ๆ แล้วเขาช้ามากเนี่ย อันเนี้ยปัญหาจะเกิด เพราะว่าเขาจะขับอยู่ที่ความเร็วประมาณ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อะไรเงี้ย แล้วเราจะตามไปตลอดทางมันก็ไม่ใช่ไง มันก็ต้องหาจังหวะแซงนะฮะ อ่ะมาดูวิวอื่นกันบ้างนะครับผมว่าตรงนี้สวยถึงแม้มันจะเป็นเขาหัวโล้นก็ตามแต่มันก็ดูอลังการดีนะมันเปิดโล่งแล้วก็เห็นภูเขา ใหญ่ดีกว้างดี มาถึงตรงนี้ไม่รู้สึกร้อนแล้วนะครับรู้สึกสบายๆ น่าจะด้วยเวลาแหละนี่มันก็ 3:50 เข้าไปแล้วนะครับ <laughs> มันจะ 4 โมงเย็นอยู่แล้วอ่ะมันก็ไม่ได้ร้อนเปรี้ยงเหมือนตอนบ่ายตอนเที่ยง อ่ะเปิดวาร์ปกันอีกทีหนึ่งตอนนี้เราอยู่กันแถวแถว ป้อมตำรวจภูธรเทพสถิตเรากำลังจะเลี้ยวออกจากถนนหมายเลข225นะครับ เข้าทางหลวงชนบทชย3006ชยนี่ก็น่าจะย่อมาจากชัยภูมินะอันนี้อยู่ในเขตชัยภูมินะครับ เลี้ยวมาทางนี้ก็ยังมีวิวสวยๆสุดลูกหูลูกตาให้ดูอยู่เหมือนเดิมคือ ไอ้เส้นเนี้ยวิวสวยเยอะมากนะเส้นที่จะไปอุทยานแห่งชาติป่าหินงามเนี่ย จำได้ว่าขี่ไปว้าวไป ว้าวว้าว <laughs> ตลอดทางนะครับผมชอบความแบบสุดลูกหูลูกตาความกว้างความโล่ง แต่มันก็ไม่ได้โล่งอย่างนี้ตลอดครับตรงใกล้ๆจะถึงอุทยานมันก็มีหมู่บ้านมีบ้านเรือนผู้คน เราก็แวะซื้อของกัน น้ำแข็งเดี๋ยวน่าจะพอนะเอาเพิ่มก็ได้สักถุงหนึ่ง
มาม่าคุณมีแล้วใช่ไหม
พี่ขุนมีแล้วครับ <laughs> เข้าไปนอนเลยในตู้เย็น ทริปนี้รู้สึกตัดสินใจไม่ผิดที่เอากระติกน้ำแข็งมาด้วยนะครับมันได้ใช้ประโยชน์เยอะดีเหมือนกันแช่หมูแช่เนื้อซื้อน้ำแข็งเก็บไว้มีน้ำแข็งกินตลอดเวลาก็ชื่นใจดี เติมของเสร็จเราก็เดินทางกันต่อนะครับมี footage อีกนิดนึงที่อยากจะให้ดูคือตอนเนี้ยเกือบจะ 5 โมงเย็นแล้วนะครับแสงมันเป็นแสงเฉียงๆอ่อนๆ สวยมากแล้วก็วิวที่เรากำลังจะเห็นก็เป็นวิวภูเขาวิวแบบ วิวธรรมชาติที่ไม่ค่อยได้พบเห็นในเมือง ก็เลยคิดว่า footage นี้น่าจะเป็น footage ที่ ไม่ควรตัดออกขอเวลาสัก3 นาทีแล้วกันนะครับโชว์วิวตรงนี้หน่อยนึงอยากให้ดูจริงๆเงาดำๆที่ขนานอยู่กับเส้นขอบฟ้า อันนั้นคือแนวสันเขานะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนนั้นที่ทำการอุทยานแห่งชาติป่าหินงามอยู่ตรงนั้นนะครับความสูงประมาณ700 เมตรอันนี้ผมดูในแผนที่มันมีเส้นบอกความสูงอยู่ ทีนี้เรื่องของเส้นทางมันก็จะมีนิดนึงคือแถวนี้เหมือนจะเป็นพื้นที่เกษตรกรรมของชาวบ้านนะครับเขาปลูกอะไรกันผมก็ไม่แน่ใจแต่ว่าดูจากลักษณะดินแล้วเหมือนจะเป็นมันสำปะหลังแต่เอาตรงๆคือผมยังไม่เห็นต้นมันสำปะหลัง <laughs> เห็นต้นอะไรก็ไม่รู้แยกไม่ออกดูไม่ออกว่ามันเป็นต้นอะไร แล้วก็เห็นดินที่หกเลอะเทอะอยู่ตามทาง มันจะเป็นลักษณะคล้ายๆทรายนะครับ ผมเคยเห็นอะไรแบบนี้แถวๆไร่มันสำปะหลัง ผมก็เลยเดาไปว่าน่าจะเป็น มันสำปะหลัง แต่ผมเห็นต้นไม่ชัด ก็เลยไม่กล้าฟันธง ก็รอผู้รู้ครับ รอเกษตรกรตัวจริงมาเฉลยว่ามันใช่หรือเปล่า แต่อย่างไรก็ตามขับขี่ด้วยความระมัดระวังนะฮะ ขี่ช้าๆ แล้วก็อย่าบีบเบรกแรง เดี๋ยวคว่ำ ตอนสุดท้ายก่อนจะถึงอุทยานแห่งชาติป่าหินงามนะครับ หลายคนอาจจะจินตนาการว่าอุทยานมันจะต้องอยู่ห่างไกล มันจะต้องไม่มีบ้านเรือนผู้คน มันจะต้องเป็นป่าป่าอะไรแบบเนี้ย แต่ความจริงแล้วที่ทำการอุทยานแห่งชาติป่าหินงาม อยู่ใกล้แหล่งชุมชนมากนะฮะ สวัสดีครับ มากางเต็นท์ครับผม
เอาตรงไหนดีครับ
อ๋อ ข้างๆเลยครับข้างๆครับผม
เนี่ย
ประทับตราอุทยานเรียบร้อยก็ขี่มอเตอร์ไซค์ต่อไปอีกประมาณแค่ไม่ถึงกิโลอ่ะ เราก็จะเจอลานกางเต็นท์อยู่ซ้ายมือนะครับ คือที่นี่ทุกอย่างมันกองกันอยู่ด้านหน้าแถวๆนี้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยว ร้านสวัสดิการนะครับ ก็อยู่แถวนี้ขาดเหลืออะไรก็มาเติมกันได้ ส่วนลานกางเต็นท์ก็ถัดไปนิดเดียว นี่เลยครับ เลี้ยวเลย นะ
จอมปลวกเหรอ รังมดหรือเปล่า
น่าจะใช่ ก็ ตรงนี้แหละไหมแถวเนี้ย
เดี๋ยวค่อยเลื่อนรถก็ได้อีกทีนึง
จอดรถ ครับผม โอ้โห ยุงอย่างดุเลย
ยุงเหรอ
ยุงลายด้วย ทุกคนครับในที่สุดเราก็มาถึงอุทยานแห่งชาติป่าหินงามนะฮะ จริงๆก็คือ ผมตั้งใจแค่แบบหาที่พัก ขากลับจากภูทับเบิกนะฮะ ซึ่งจริงๆที่นี่เนี่ย ไฮไลท์ของเขาคือดอกกระเจียวอะไรประมาณนี้ หน้านี้ก็จะไม่มีอะไรก็จะมี แค่ ลานกางเต็นท์มี หินอะไรนะ หินอะไรตั้งๆสักอย่าง นั่นแหละ
หำอะไรตั้ง หินหำตั้งหำหินตั้ง
ไม่รู้อ่ะ นั่นแหละ คือผมมีความรู้สึกว่าแค่ทางมา ก็ทำให้เรา โอเคเราว้าวแล้วนะ ไม่ค่อยได้ขี่มอเตอร์ไซค์ทางที่มันสวยๆขนาดนี้แบบนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นกำไรจากการไปเที่ยว ภูทับเบิกแล้วขากลับได้เจอเส้นทางใหม่ๆ ลานกางเต็นท์ที่เป็นสนามหญ้าแบบนี้และอากาศไม่เย็นนะครับ เดาได้เลยว่าแมลงเยอะแน่นอน คืนนี้บันเทิงแน่ๆ แต่ข้อดีก็คือดูเหมือนว่าคืนนี้พวกเราจะเหมาลานนะ ไม่มีคนอื่นเลยนะครับ ทั้งลานกางเต็นท์ทั้งอุทยาน มีนักท่องเที่ยวอยู่2คน วันธรรมดาก็ดีอย่างเงี้ยฮะ จัดข้าวจัดของในเต็นท์เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วผมก็กำลังจะไปอาบน้ำนะ เราไปรีวิวห้องน้ำกันดีกว่า ที่นี่ เสียง จักจั่นดังมากนะ เสียงจักจั่นดังมากๆ แล้วก็มีเสียงนก เยอะแยะ เสียงประหลาดมาก เมื่อกี้มีเสียงแบบแก้มถามว่า นกเหรอทำไมเสียงมันดิจิตอลจัง จ้ะ
ไม่งั้นเสียงนกเหรอ
นก
ติ้งดองติ้งดองอ่ะ
นก
พี่
<laughs> เสียงมันแบบเหมือนออดเหมือนออดบ้านเลย ห้องน้ำก็ ดูภายนอกรู้สึก modern modern มากๆ ถ้าอุทยานแห่งชาติห้องน้ำดีเนี่ย ก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะ ทุกคนคงมีความสุข คือ อย่างนี้ ห้องน้ำเป็นแบบห้องอาบน้ำเป็นแบบนี้นะครับ มีฝักบัวแล้วก็มีถัง ตักอาบก็ได้แล้วแต่ แล้วก็ห้องน้ำห้องสุขา แบบนี้มีสายฉีดชำระ อาบน้ำดีกว่า ห้องนี้อากาศดูสะอาดสุด 6:27 เหนื่อยมาทั้งวันแล้ว วันนี้ถือว่าตอนนี้คือสดชื่นมากๆ แล้วก็รู้สึกดีมาก บรรยากาศตอนนี้ ยุงเยอะ อากาศไม่ร้อนเท่าไหร่ อาบน้ำแล้ว โอเค เรียบร้อยเรียบร้อย
พอไหมวะ
คืองี้ครับทุกคน
ห่อหนึ่ง
คือตอนนี้เนี่ย แมงเม่ามันบินเข้ากองไฟนะครับ เราก็เลยต้อง
อ่ะพอละ พอไหม
มาเลยอะ มาเลยอะ
พอเปิดปุ๊บ
เปิดปุ๊บมาปั๊บเลย
มันจะลงหม้อไหม
ทุกคนครับ เรามีปัญหาใหญ่นะครับ ก็คือ เราไม่สามารถถ่ายทำกันได้นะครับ เนื่องจากว่า พอเราเปิดไฟจะถ่ายปุ๊บเนี่ย แมงเม่า ก็มาแบบ
ทันที
ทันที แล้วแมงเม่าไม่ใช่ตัวเล็กๆเลย ตัวเบ้อเร่อเลย แล้วมากันแบบ
ตัวเท่าไก่อ่ะ
มากันแบบเยอะมากด้วยนะ ขออนุญาตแทรกตรงนี้นิดนึงนะครับ ถ้าจะเรียกให้ถูกต้องเรียกว่าแมลงเม่า เพราะว่ามันมี6ขานะ ผมก็ไปติดจากไหนมาไม่รู้เรียกแมงเม่าแมงเม่าตลอดเลย <laughs> มันนึกอีกทีเฮ้ย มันมี6ขานี่หว่า มันไม่ได้มี8ขา อ๋อใช่เรื่องไฟสีแดงแบบนี้นะครับของ พวกไฟฉายเดินป่าต่างๆนะครับเขาจะมีไฟแดงไว้เนี่ย คือแสงสีแดงเนี่ย แมลงเป็นคลื่นแสงที่แมลงมองไม่เห็นนะครับ เหมือน ไอ้หลอดที่เขาบอกว่าหลอดไฟไล่แมลงหลอดไฟไล่ยุงที่มันเป็นแสงแบบ แสงช่วงความถี่แบบสีออก เหลืองๆส้มๆ แดงๆอ่ะเนี่ยแมลงมองไม่เห็นช่วงความถี่นั้นนะครับ เวลาเปิดในสายตาแมลงก็คือไม่เห็นไม่มีเหมือนไม่ได้เปิดมันก็เลยไม่มาตอมผมแต่ถ้าเผื่อผมเปลี่ยนไฟเป็นไฟสีขาวแสงขาวเมื่อไหร่เนี่ย มากันตึม เดี๋ยวค่อยดูนะ ผมว่า แป๊บเดียว อ้าวไม่มาเว้ย <laughs> อ้าวไม่มาก็ใช้ได้ดิ อ่ะ ไม่มา
ตอนนี้พ.ศ. 65หรือ 66
เอ้ยมาแล้วมาแล้วเห็นป่ะโอ้ยเข้าหู เนี่ย ครับเพราะฉะนั้น มัน เนี่ยเรายิ่งแบบ ฉายใส่เสื้อสีขาวนะ ไม่ได้เลยนะครับเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มากันตึม แล้วก็เปิดเป็น แสงแดง เนี่ยแหละ ประโยชน์ของแสงแดงก็จะประมาณนี้ อ่ะเพราะฉะนั้นก็รู้กันแล้วนะครับว่าหลอดไฟไล่แมลงความจริงแล้วมันไม่ได้ไล่แมลงนะ มันแค่ไม่เรียกแมลงมาเท่านั้นเอง <laughs> แมลงมันมองไม่เห็นและนอกจากนี้นะครับบางคนรู้มาว่าแสงสีแดงจะทำให้เราไม่ตาบอดในตอนกลางคืนหมายความว่าเราใช้แสงสีแดงในการมองวัตถุในระยะใกล้แล้วก็ยังสามารถเพ่งมองไปยังสภาพแวดล้อมมืดๆรอบๆตัวได้อยู่ ผิดกับการใช้แสงขาว ซึ่งก็ถูกนะครับอันนั้นก็ใช่นะแสงสีแดงมันก็มีประโยชน์ในลักษณะนั้นด้วยเหมือนกันก็คือมันไม่ค่อยแยงตานะถ้าเผื่อว่ามีเพื่อนร่วมลานกางเต็นท์เยอะๆแล้วเราอยากจะลุกไปเข้าห้องน้ำ บางทีผมก็ใช้แสงแดงเดินไปมันจะได้ไม่รบกวนคนอื่นโอ้ยคือ
โอ้ยแมงเม่าลง
ร้อน ไม่เห็นไม่มี
มี
มีเหรอ กินเข้าไป
วางง่ายซะด้วยสิ
เออบาจีเนี่ย เราอ่ะ
มาสีแปลกๆนะ
เป็นเวอร์ชั่นแดงเดือด
มีแมงไหม
ไม่มี ไม่มีจริง
เมื่อกี้นายก็บอกว่ามันไม่มีตัวเบลอเลย
ไม่มี
มีเนี่ยเห็นนะเหงอเนี่ย
ไม่เห็นไง
มันกินได้ไหมวะฝาก็ปิดมันลงไปตอนไหนเนี่ย
กินกินไปเหอะ
อ๋อไม่ใช่นี่หว่าอันนี้มัน
เออ
ถั่ว เอ้ย
เครื่องปรุง <laughs> ถั่วเธออะไรล่ะ
เออเครื่องปรุงอะไรสักอย่าง
โอเคแล้วมั้ง เดี๋ยวนะ ขณะนี้เป็นเวลาเกือบ 2 ทุ่มแล้วนะครับก็แมงเม่าก็น้อยลงน้อยลงมากแล้ว ไหมโอ้ย มาจนได้ไฟแรงมันก็ยังมาอยู่ <coughs> ถ้าไฟสว่างมากมันก็ยังมาอยู่ แต่มันน้อยลงมากแล้วจริงๆ
เตรียมกระโดดกันนะลงไปเลยเหรอมัน มันไม่ติดเหรอวะ ใส่น้ำมันน้อยจังอะ
เอ้า
เอาอีกเอาอีกเอาอีก แต่จะขึ้นกระทะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs>
เอ้า
พูดเล่น
ไม่รู้นี่
มันจะใส่จริงๆไหม
คืนนี้เรามีสันคอสไลด์กับเนื้อสะโพก ก็เอาลงเตาเลยไม่ได้หมัก ครั้งที่แล้วหมักแล้วมันเค็มไป ครั้งนี้เลยลองแบบไม่หมักดู ปรากฏว่าจืดไปหน่อย แอบเสียดายนิดๆ ครั้งหน้าก็คงหมักกับเกลือแล้วก็พริกไทย เอาลงกระทะผัดให้พอสุก แล้วก็ทานกับซอส BKC เป็นอะไรที่ขาดไม่ได้เลยนะ เพราะว่ารสชาติเขาเข้มข้นมาก ใส่นิดเดียวก็อร่อยขึ้นเยอะ ลองสั่งผ่านช่องทางออนไลน์มาชิมดูก็ได้นะฮะ ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้ว สายแคมป์อย่างผมถูกใจสิ่งนี้มากๆฮะ มาครับ เข้าปากแล้วไง โอ้อันนี้เหมือนแมงสาบเลยที่บินเข้าปากเนี่ย อ๋อ ใช้ส้อมดีกว่า ถ้าจะหั่นฟืบ อย่าเลื่อย ดูยัง
รู้แล้ว กูบอกว่าอย่าเลื่อย พี่ฝนเกาะแมงสาบอยู่อะ
ไม่ใช่ แมงสาบเกาะพี่ขุนอยู่ พี่ขุนเกาะแมงสาบอยู่คืออะไรวะ อย่าเลื่อย เฮ้ย อันนี้ work ว่ะ นี่ครับทุกคน ถึง <laughs> แม้ว่ากระทะมันจะดูไม่น่ากินนะ แต่เนื้อมันโอเคนะครับ โอเคมากเลยจริงๆมันกำลังดี เฮ้ย ใช้วิธีนี้ได้ ใช้วิธีการ ทอดกึ่งอบ ก็คือทอดฝั่งหนึ่งเสร็จแล้วก็ เอาฝาปิดไว้ให้ มันความร้อนมันระอุอยู่ข้างใน แล้วก็กลับแค่ครั้งเดียวพอ ตัวใหญ่เราอ่ะ ขึ้นมาเร็ว มานี่มา มานี่มา เดินมา เดินมา ทำไมถึงมาอยู่แถวเนี้ยครับ เพราะว่าอยากโดนทอดงี้เหรอ หรือไง
สีสวยมากอะ
ที่นี่แมลงเยอะจริงๆนะครับ เยอะทั้งชนิดและปริมาณ เพราะฉะนั้นใครที่ไม่ชอบแมลง ที่นี่อาจจะไม่เหมาะ ไม่อย่างนั้นอาจจะต้องเก็บตัวอยู่แต่ในเต็นท์ เพราะถ้าออกนอกเต็นท์มาเจอแน่นอน ยิ่งห้องน้ำอ่างล้างหน้าเนี่ย เต็มไปหมดเลย เอาล่ะ หลังจากกินอาหารเสร็จนะครับ เราก็นั่งคุยกันสักพักหนึ่ง แล้วก็แยกย้ายไปทำธุระส่วนตัว ผมก็ลองเดินเดินถ่ายรูปดูนะฮะ แต่ก็ไม่ได้อะไรมากนะ ได้มา1รูปถ้วน สำหรับบรรยากาศการนอนในค่ำคืนนี้นะฮะ อุณหภูมิที่นี่ไม่ถึงกับโหดร้ายนะครับ ตอนช่วงหัวค่ำอาจจะต้องใช้พัดลมนิดหน่อย แต่ช่วงหลังเที่ยงคืนเริ่มรู้สึกว่าต้องควานหาถุงนอน มันเย็นๆน่ะ เข้าไปอยู่ในถุงนอนก็โอเคดี
อรุณสวัสดิ์ครับ จริงๆมันจะมีนกอยู่ ไม่กี่ชนิดนะ ที่เวลามันร้องแล้วเราจะรู้ว่าเป็นมันนะครับ ไอเนี่ย ก็เป็นหนึ่งในนั้น <laughs> ทำไมนกตัวอื่นมันร้องแล้วมันแบบอ๋อเสียงนกเพราะจังเลย แต่พอเป็นอีกาแล้วแบบ กากา <laughs> จะนอน ยิ่งกว่าไก่อีกนะ <sighs> เช้าที่สดใส หรือเปล่าวะ <laughs> บรรยากาศก็เป็นประมาณนี้ครับ
ลานกางเต็นท์อุทยานแห่งชาติป่าหินงาม ดูคล้ายๆสนามหญ้าหน้าบ้าน แต่มีแมงป่องนะ เขามีป้ายเตือนนะครับ ก็ระวังอันตรายจากแมงป่องด้วย อันนี้แมง อันนี้มันมี8ขา มันคือแมงป่อง แมงมุมนะ 8 ขานะฮะ อ่ะ เอาล่ะ ก็หมดแล้วนะ เรื่องราวก็ประมาณนี้ อย่างที่บอกว่ามากางเต็นท์นอนเฉยๆ ไม่ได้แวะมาเที่ยว ไม่ได้ไปเดินไหนเลย ผาหำหินตั้งอะไรก็ไม่ได้ดูนะฮะแต่ไม่เป็นไร โอกาสหน้าก็คงจะได้มาใหม่ ส่วนตอนนี้มีเรื่องราวจะแชร์กันอีกสักเรื่องครับ คุณเคยประสบปัญหานี้ไหม <laughs> ขายของชัวร์ <laughs> เวลาไปแคมป์นะครับ เสื้อผ้าใช้แล้ว ไม่รู้เก็บยังไง เก็บใส่ถุงพลาสติกมันก็จะอับเกินไปนะครับ ผมก็ หาวิธีเก็บอยู่นานจนกระทั่งมาปิ๊งไอเดียว่าใช้เนี่ย ไอถุงซักผ้าเนี่ย ที่ร้าน 20 บาท มันเป็นถุงแบบถุงตะข่าย ก็เหมาะกับการใส่เสื้อผ้าที่ ใช้แล้ว เพื่อที่มันจะไม่อับ ไม่เน่าเกินไป <laughs> ก่อนที่เราจะเอาไปซัก ผมก็เลยซื้อไอ้ถุงนี้มานะ แล้วก็ติดใจ ซื้อมา2อันเลย เสื้อผ้าที่ยังไม่ใส่กับเสื้อผ้าที่ใส่แล้วก็ใส่แยกกัน แล้วก็อันนี้อาจจะใส่เป็นถุงพลาสติกก็ได้นะ เสื้อผ้าที่ยังไม่ใส่ครับ ใส่มาในถุงพลาสติกก็จะป้องกันไม่ให้มันสกปรกได้ดีนะครับ แต่ว่าถ้าใส่แล้วก็ ใส่ในถุงแบบนี้ถุงตะข่าย มันก็ช่วยให้ ระบายอากาศได้ดี ไม่เน่าจนเกินไปตอนเราเอาไปซัก พามจบแล้ว <laughs> วันที่ผมนั่งตัดคลิปอยู่นี้นะครับ 29 พฤษภาคม 66 ก็เข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการแล้ว หลายคนกำลังจะไปเที่ยวกัน ในกลุ่มกางเต็นท์หลายๆกลุ่มมีคนจั่วหัวมาแล้วนะ ว่าเป็นฤดูล่าหมอก ฝากไว้นิดนึงครับ จะเดินทางในหน้าฝนเช็ครถโดยเฉพาะเรื่องยางและเบรก เปลี่ยนได้เปลี่ยนเลย เอาให้ชัวร์ จะได้เดินทางอย่างปลอดภัยและท่องเที่ยวอย่างมีความสุขนะฮะ ทริปหน้าผมก็ว่าจะไปล่าหมอกอยู่เหมือนกัน แต่ยังไม่รู้ว่าจะไปไหนดีนะครับ ขอเขี่ยแผนที่ดูสักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวว่ากัน ขอบคุณที่ติดตามรับชม วันนี้ลากันไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ